ผู้หญิงแท้จริงนั้นแสนจะลำบาก
พี่พิมพ์
คุณน้ำ นั่งก่อนสิคะ
นี่พี่พิมพ์รอนานไหมคะเนี่ย
นานแค่ไหนพี่ก็รอได้ครับ เอ้ย ค่ะ
อ๋อ <laughs> แล้วนี่พี่พิมพ์นัดน้ำมามีอะไรหรือเปล่าคะ เอ๊ะหรือว่าพี่พิมพ์จะกลับมาทำงานที่เซนซูย่าน้ำจะได้เตรียมตำแหน่งไว้ให้
พี่จะมาขอโทษเรื่องที่พี่ไปงานแต่งคุณน้ำไม่ได้นะคะ
อ้าว ทำทำไมล่ะคะ
พี่คงต้องไปแล้วล่ะค่ะคุณน้ำ และพี่คงจะไปไกลมากๆ และคงไม่ได้กลับมาเจอคุณน้ำอีก
พี่พิมพ์
พี่ขอแสดงความยินดีกับคุณน้ำแล้วก็คุณแวนด้วยนะคะ พี่ขอให้คุณน้ำและคุณแวน มีความสุขตลอดไป คุณทั้งสองคน จะอยู่ในความรัก และความคิดถึงของพี่เสมอนะคะ
พี่พิมพ์
ลาก่อนนะคะคุณน้ำ
เออพี่พิมพ์คะเดี๋ยวก่อนค่ะ คือพี่นูเขา เขา
คุณพิมพ์ครับ ผมจะไม่ยอมให้คุณพิมพ์หนีผมไปไหนอีกแล้ว
ถ้างั้น ตามมานี้เลยค่ะ เชิญค่ะ นั่ง ว่ามา
ผมถามจริงๆนะครับ ที่คุณพิมพ์ต้องไปเนี่ย เป็นเพราะผมพยายามรุกคุณพิมพ์มากเกินไปหรือเปล่าครับ
มันไม่เกี่ยวกับคุณนูหรอกนะคะ ที่พิมพ์มาทำงานที่เซนซูย่าเนี่ยก็เพราะว่าเหตุผลบางอย่าง แต่พอพิมพ์ทำหน้าที่ของพิมพ์เสร็จแล้ว พิมพ์ก็ต้องไปค่ะ
แต่มันไม่ค่อยมีเหตุผลเลยนะครับทำไมคุณพิมพ์ต้องไปด้วย ในเมื่อคุณพิมพ์ก็ทำงานได้ดี ทุกคนก็ชอบคุณ แถมคุณก็รักเซนโซย่าด้วย ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ทำไมคุณถึงต้องทิ้งพวกเราไป
คุณนูคะ เอาเป็นว่าคุณนูอย่ามาคิดเรื่องพิมพ์ให้เสียเวลาเลยดีกว่านะคะ ผู้ชายดีๆอย่างคุณนูเนี่ยหาผู้หญิงที่ดีกว่าพิมพ์ได้ตั้งเยอะ ตัดใจจากพิมพ์ซะเถอะค่ะ
ให้ผมไปตายยังจะง่ายกว่าให้ผมลืมคุณ
หืมเวอร์ไปป่ะ
แล้วก็เลิกผลักไสผมไปหาผู้หญิงคนอื่นที่ดีกว่าคุณเลยนะครับ ลองเรารักแล้วคือรัก ถ้าต้องมาเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร แล้วมันจะเรียกความรักได้ยังไงล่ะครับ
โอ้โห ซึ้งจนน้ำตาปริ่ม นี่ถ้าไม่ใช่ข้างในเป็นผู้ชายเหมือนกันแล้วก็คงจะละทวยไปแล้ว
คุณพิมพ์ครับ ไม่ว่าคุณกำลังมีปัญหาอะไร จะเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือว่าโดนใครบังคับ ผมก็พร้อมที่จะสู้ไปกับคุณนะครับ หรือต่อให้คุณเคยเป็นผู้ชายอย่างที่เขาลือกัน ผมก็รับได้นะครับ
เฮ้ยคุณนูจะบ้าเหรอฉันไม่ใช่
เฮ้ย เอ๊ะ เราก็เป็นผู้ชายมาก่อนจริงๆนี่หว่า
หรือว่าคุณจะชอบผู้หญิงด้วยกัน เหมือนอย่างที่นางเคยบอก
พูดอีกก็ถูกอีกนั่นแหละก็ชอบผู้หญิงจริงๆนี่หว่าจะปฏิเสธยังไงดีวะ
โอ้โอ้โอ้ ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคุณนูพอเลยละคุณนูเลิกพูดให้ฉันสับสนได้ไหมคะเอาเป็นว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยค่ะ
แล้วมันยังไงนะครับ คุณพิมพ์ก็บอกผมสิครับ
พิมพ์เองก็ไม่มีอะไรจะบอกคุณเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่า พิมพ์เข้าใจคุณนะคะ เราเนี่ยหัวอกเดียวกันค่ะ คุณนูคะ พิมพ์ไม่ได้รักคุณนะคะ แล้วก็ไม่มีทางที่จะรักคุณได้ด้วย ลาก่อนตลอดกาลค่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นเน้นตัวหนาๆด้วยว่าลาก่อนตลอดกาลค่ะคุณนู ใจร้ายจังเลยเรา เฮ้ย ไว้ ผีโบราณ
เดี๋ยวจะโดนไอ้เพียว ใจร้ายที่สุด อนุสรณ์ออกจะดีแสนดี เพียบพร้อมทุกอย่าง นายไม่น่าทำกับเขาได้ลงคอเลย
โอ้ยนี่คุณรำพาครับเจ็บครั้งเดียวเดี๋ยวก็หายเขาจะได้ไปหาคนใหม่โอ้ยปล่อยไว้อย่างเงี้ยเป็นบาปเรื้อรังติดตัวผมเปล่าๆนี่ คุณไปดิ้งที่ไหนมาเนี่ยเมาแอ๋ใช่
ฉันไปงานเลี้ยงที่เทือกเขาโอลิมปัสมา น้ำอมฤตที่นู่นน่ะ ดีกรีมันแรง ฉันก็เลยเมาไปนิดนึงอ่ะอืม อืม เออ
อืม เหม็นหึงเลยอ่ะ แล้วคุณจะไหวไหมเนี่ยฮะผมอุตส่าห์เคลียร์ทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะไปสวนขวัญกับคุณเลยนะ
ไหวสิไหว เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กวีเอกชาตินายยังเคยบอกเลยไม่ใช่หรอ ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี่ประจำทุกค่ำคืน ฉันแค่เมาเหล้า ไม่ได้เมารักสักหน่อยจะไม่ไหวได้ยังไง <laughs> ถึงไหม ถึงละ ไป สวนขวัญเชิงเขาไกรลาศ Let's go
เมาขนาดนี้จะได้เรื่องไหมเนี่ย
Let's go รสชาติสุดห่วยแก้วเดียวถอนไม่งั้นต้องไปจุติกันพอดี
แล้วผมต้องทำยังไงอะ
โอ๊ยไม่ต้องทำอะไรมากมายหรอกอย่า ถ้าเป็นเมื่อสองสามพันปีก่อนนะก็ต้องทำพิธีอัศวเมธกันยุ่งวุ่นวายวุดวือแต่เดี๋ยวนี้มันยุค สามจี สี่จี Wi-Fi แล้วนายแค่เดินไปถึงทะเลสาบโน่นก็พอที่นั่นก็พ้นเขตสวนขวัญแล้วยะ
เท่านั้นเองเหรอ
Yes เท่านี้เลยยะ แต่ถ้าอยากทำอะไรที่มันยากลำบากกว่านี้ก็บอกได้นะยะฉันจะได้จัดให้สักสี่ห้าอย่าง
โอ้โห
เอาไหม
ไม่ต้องเลยขอบคุณมาก แต่ที่ผมถามคุณเนี่ยเพราะผมอยากถามให้แน่ใจนะสิเพราะที่ผ่านมานะคุณน่ะทำผมเสียท่ามาหลายรอบแล้ว
ชิ
<sighs> ลำพา ถ้าผมกลับไปเป็นผู้ชายอย่างถาวรแล้ว คุณจะมาพบผมอีกไหม
จะมาหานายทำไมเลยยะ หมดธุระของฉันแล้วนี่นา
แต่คุณก็มาเยี่ยมผมก็ได้นี่ เพราะที่ผ่านมา ผมก็มีคุณเป็นเพื่อนอยู่คนเดียวนี่แหละ ถึงเราจะทะเลาะกันบ้าง ดีกันบ้าง ก็ดีกว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครเลย ถึงคุณจะทำผมแสบก็ตามเถอะ แต่ผมอ่ะ ก็ไม่เคยเกลียดคุณเลยนะลำพา
อืมขอบใจยะ ฟังแล้วน่ามาหาซะเหลือเกินนะ ไปไปได้แล้วมัวแต่พี่รีพี่ไรอยู่นั่นแหละเดี๋ยวฉันก็เปลี่ยนใจซะหรอก
ผมลานะลำพา ผมรู้นะ ว่ามิตรภาพของเรามันอาจจะดูไม่สวยงามสักเท่าไหร่ แต่ผมก็รู้สึกนะ ว่าคุณเนี่ย เป็นคนใจดี หลายครั้ง ผมรู้นะว่าใจจริงของคุณแล้วไม่ได้เกลียดผมอย่างที่แสดงออกหรอก ส่วนผมเองก็ไม่ได้เกลียดคุณเหมือนกัน ผมอยากเป็นเพื่อนกับคุณด้วยซ้ำไป เพราะงั้น ขอให้เราลาจากกันอย่างเพื่อนนะรำพา ขอกอดทีสิลำพาสิ
อย่าเข้ามานะ เดี๋ยวนายจะไม่ได้กลับไปเป็นผู้ชายครบทุกหน่วยบางหน่วย
เฮ้ย
อาจจะเล็กรีบไปกว่าเดิม
โอ้ย เฮ้ย ใจร้ายจังขอกอดหน่อยก็ไม่ได้ ผมไปนะลำพา ทำไมไม่ถึงสักทีวะเนี่ย หมอกลงหนาขนาดเนี้ย จะหลงทางไหมวะเนี่ย
กวาง กวางตัวผู้ กวางตัวผู้ เฮ้ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะพี่ก็สนใจทุกคนน่ะแหละแต่เดี๋ยวนี้
พี่อย่าพี่ผมผู้ชายพี่
ได้รักเธอ